ซุปบักหมี่นะค่ะซุปบักหมี่แซ่บจ้า
บอกเดี๋ยวบ่มีทางมันสิบ่อยาก เอาทับพี่ไงให้ละตอนน้อยๆ
ตั้งไฟติดบ่เนาะ ติด 100% แม่คอน แป้ง บ่ได้ยินเลย <laughs> ยิ้มให้แม่ <laughs> เขาเจ้าก็เว้าโพดเนาะ
ติดอยู่อย่าไปเฮ็ดเอามาพี่บ้านี้
เป็นตาติด
มาจูดเอาไม้ใส่อันนี้มัน
เอาบ่จูไฟเขาเขาไม่เชื่อมันดับเลย
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวใหม่ไปใส่นี่ละแม่ นี่ล่ะแนวกูสิต้มก็ต้ม
มาเสียบเอา น่าจะเป็น
โอ้ยมาบางทีถ้าซุปบักมี่กูเนี่ยพี่น้องซุปบักมี่แซ่บแซ่บไล่สดบ่นั่นน่ะ
ถ่ายวิดีโอค่อยเก็บไว้เบิ่งได้
เออ โอ้ซุปบักมี่พี่น้องแซ่บแซ่บหวยมาจอกในหนากูบอกมึงตายบักมี่
แล้วค่อยเอาลงก็ได้
มันบ่นั่นดอกมันบ่มีผู้ซีมน่ะ มันต้องรวยเข้าปากเฮ้ยแซ่บว่าซั่น
แซ่บ ยายควานเอาลงอีกบ่นี่
เอา
เองเคียนหน่อไม้ ย่าใดนี่ก็ว่าไปติ
ย่าว่าย่าจอย ย่ายุ่น
ยายคอน
จะทำหน่อหมกหน่อไม้
แต่ว่า
ใส่หมูสามชั้น
อันหน่อไม้หยังกับหน่อไม้ไล
หน่อไม้ไล หน่อไม้พิษ
โอ้ย ไปนั่งอยู่กันเรารักคนนอนกินมานี่
ยายเป้ง เอาหลุดละ เอามา